พิธีกรรมเริ่มต้นโดยคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์ บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้ใสบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีกัลยาณมิตรรัฐ และกัลยาณมิตรพเยาว์เนตรไทย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสุคันธมาลา บูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีกัลยาณมิตรเคน เหง่าศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวรวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรพูนพิไล บัมการ์ดเนอร์ และกัลยาณมิตรทองใสพารา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเข้าสู่พิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีการจัดเตรียมภัตตาหารประณีต เพื่อน้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรถนอมศรีเดวิดและกัลยาณมิตรสุภลักษณ์ธาระ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญบูรณปฏิสังขรณ์โดยมีครอบครัวลีพัฒนพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรปาริชัดและกัลยาณมิตรสตีฟ พินนี่ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายอุปกรณ์เครื่องกันหนาว โดยมีกัลยาณมิตรเคนเหงาศรีวัฒน์กัลยาณมิตรบัวทองศรีจันทวรวงศ์และกัลยาณมิตรวิกตอเรียหวัง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นจึงเป็นกิจกรรมเนื่องในวันปีใหม่ ซึ่งพระอาจารย์ได้ให้ข้อธรรมะ ข้อคิด ในการใช้ชีวิตอย่างมีสติและความไม่ประมาท พร้อมมอบของที่ระลึก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีแก่ผู้ร่วมงานทุกท่าน ต่อมาในเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และสวดมนต์ บทอิติปิโส 9 จบ โดยมีคณะเจ้าภาพจุดประทีปและลั่นระฆังฉลองปีใหม่ ในแต่ละจบ ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม สะท้อนถึงความเข้มแข็งของชุมชนชาวพุทธในต่างแดน ที่มุ่งมั่นสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม แม้จะอยู่ห่างไกลจากประเทศไทย